รอบระลอกแล้ว
นี่เดี๋ยวเราตั้งไว้
นะครับตัวเริ่มจากที่ 24 ธันวาที่ผ่านมานะครับเมื่อเย็นๆหลังจากที่นโยบายออกมาเมื่อสักครู่นี้
หน้าจอนะครับเอาละ
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับโออีกแล้วนะคะ ในช่องส้มโอโปรโมชั่น Ford Channel One ค่ะ วันนี้นะคะโอก็มาอยู่ที่โชว์รูมฟอร์ดปทุมธานีนะคะ เพื่อที่จะมาส่งมอบรถเจ้ารถกระบะ Ranger XL Plus 4 ประตูยกสูงนั่นเองค่ะ วันนี้ลูกค้าก็เดินทางมาจากโคราชนะคะ ซื้อสดกันเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวโอจะพาชมนะคะ ว่าซื้อสดโอแถมอะไรให้บ้าง เดี๋ยวตามโอมาดูรอบคันเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านหน้านะคะ ที่โอแจ้งว่าลูกค้าซื้อสดนะคะ มาจากโคราชกันเลยทีเดียวนะคะ มาดูว่าโอแถมอะไรให้บ้างนะคะ ตัวนี้ลูกค้าก็สั่งจองจากออนไลน์มาเช่นเดิมเลยนะคะ แล้วก็มาลงมารับรถถึงที่โชว์รูมฟอร์ดปทุมเลยนะคะ ตัวนี้นะคะลูกค้าสั่งจองมาเป็นหน้า F-150 Spider นั่นเองค่ะ โอก็เลยจัดให้ลูกค้าแบบตามคำขอเลยอยู่นี่เลยค่ะ นี่ หน้า F-150 Spider ของโอค่ะ กระจังหน้าตัวนี้โอก็แถมให้นะคะ มันเป็นชุดเดียวกันนะคะกับตัว F-150 Spider นะคะ เปลี่ยนกระจังหน้าให้เลยนะคะ ทั้งแถบแล้วก็พร้อมกับกันชนด้านหน้านะคะ อันนี้เราก็เปลี่ยนให้เลยนะคะ เพิ่มไฟตัดหมอกนะคะ อันนี้โอก็แถมพิเศษให้นะคะ เพราะว่ารุ่นนี้นะคะไฟตัดหมอกไม่มี โอก็เลยแถมไฟตัดหมอกเพิ่มเติมเข้าไปให้นะคะ แถมมีไฟ LED ให้ด้วยนะคะ 3 จุดตรงนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนสกู๊ปนะคะ ลูกค้าสั่งจองว่าอยากได้แบบตังฮิปเลยนะคะ โอก็เลยจัดให้ค่ะ เป็นสกู๊ปทรงแรดนะคะ สีดำด้านตัดกับสีตัวรถนั่นเองค่ะ ก็คือสีบรอนซ์เงินเนาะอันนี้ก็ด้านหน้าก็จะดูเท่ๆดุๆแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของชุดครอบนะคะ ทุกจุดโอก็ครอบเป็นสีดำด้านหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นครอบไฟหน้าครอบไฟท้ายนะคะ เบ้ารองมือครอบฝาถังน้ำมัน หรือว่าแม้แต่ครอบฝาท้ายลูกดักนะคะ โอก็ครอบให้เป็นสีดำด้านหมดเลยนะคะ รวมถึงราวหลังคานะคะ อันนี้ก็พิเศษให้นะคะ แถมราวหลังคาให้ด้วย เรามาดูด้านข้างกันบ้างนะในส่วนของล้อนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ โอก็แถมให้เป็นแม็กลายดอกไม้นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นขอบ 18 นะคะหน้ายางจะอยู่ที่ 265/70 R18 นั่นเองค่ะ ตัวนี้เป็นขอบ 18 นะคะ ลูกค้าอยากได้ขอบ 18 เราก็เลยจัดให้เลยค่ะ ในส่วนของ roll bar นะคะ โอก็ยังใช้งานของ Outlander อีกเช่นเดิมนะคะ เป็น roll bar ทรงแขนยาวค่ะ มาพร้อมกับห่วงยึดสัมภาระ2หัว แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่ 3 อยู่ด้านบนด้วย อันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของกันชนท้ นะคะ โอก็ให้เป็นแบบนี้เลยค่ะกันชนของ Outlander แล้วก็มีหัวบอลนะคะ ไว้สำหรับลากด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะดีหน่อยค่ะมีแป้นเหยียบด้วยนะคะ อันนี้ก็เหมาะสำหรับลูกค้าผู้หญิงนะคะ ที่เวลาอยากขึ้นรถกระบะท้ายกระบะแล้วดูมันสูงไปนะคะ ก็สามารถเหยียบตรงนี้ได้เลยนะคะ อันนี้เราก็แถมให้นะคะ ด้านหลังโอก็จัดเต็มแล้วไปดูด้านในกันบ้างนะคะ ในส่วนของด้านในนะคะ โอก็แถมเป็นเบาะหนังนะคะดำได้เดินได้สีแดงนั่นเองค่ะ ทั้งคู่หน้าแล้วก็คู่หลังเลยนะคะ และก็แน่นอนค่ะลืมไม่ได้ นั่นก็คือจอ Android ขนาด 9 นิ้วนั่นเองค่ะ อันนี้เราก็แถมให้เกือบทุกคันเลยนะคะ ที่ลูกค้า ออกรถกับโอโอก็แถมให้จัดเต็มหมดเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นจอ Android นะคะ ขนาด 9 นิ้ว เป็นทั้งกล้องมองบันทึกหน้านะคะ แล้วก็เป็นกล้องถอยจอดด้านหลังด้วยนะคะ แถมเล่น Facebook เล่น YouTube ดูหนังฟังเพลงขึ้นจอนี้ได้หมด ทุกอันเลยนะคะ สามารถดูได้ทุกอย่างเลยก็ว่าได้นะคะ ครบจบที่จอ Android ตัวเดียวค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากออกรถนะคะ สามารถแคปรูปนะคะทักหาโอได้เลยนะคะ วันนี้ลูกค้าก็รออยู่ด้านข้างแล้ว พร้อมที่จะ เดินทางกลับโคราชเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ก็โอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ของโอด้วยนะคะ โอจะมีคลิปรีวิวรถอย่างเงี้ยค่ะ มาลงให้เรื่อยๆนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราขออนุญาตไปส่งรถลูกค้าขึ้นรถแล้วก็กลับโคราชกันดีกว่าค่ะ ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะพี่ เดินทางปลอดภัยนะคะพี่ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
สวัสดีครับพี่
ตัวนู้นค่ะพี่ ขอบคุณพี่สัญญามากเลยนะคะขอบคุณนะคะเดินทางปลอดภัยนะคะพี่ขอบคุณนะคะพี่ ลูกค้ากำลังจะกลับบ้านค่ะเดี๋ยวเรารอส่งลูกค้ากัน วันนี้เป็นอะไรที่รีวิวแบบ real time นิดนึงนะคะ เพราะว่าวันนี้แต่งรถแบบด่วนแล้วก็ลูกค้าก็มารับตั้งแต่เช้าเลยเราก็เกรงใจลูกค้ามากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราส่งลูกค้ากลับบ้านกันดีกว่าค่ะ
คลิปนี้
สำหรับวันนี้โอก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะสำหรับท่านลูกค้าท่านไหนที่อยากได้รถ นะคะ ก็สามารถทักหาโอได้เลยนะคะ ยินดีนะคะ สวัสดีค่ะ